สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็มาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องราวของมือ sniper ที่เก่งกาจที่สุดในกองทัพ อย่างตัวบ๊อบลีสแวกเกอร์ในซีรีส์ Shooter ตอนที่ สาม และตอนที่ สี่ นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู สอง ตอนแรกกดตัว i ด้านบนย้อนกลับไปดูก่อนได้เลยนะ แต่ใครที่ดูมาแล้วและกำลังรออยู่ เราก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าหลังจากที่บ๊อบพระเอกของเราหนีรอดมาได้แล้ว เขาจะทำอะไรต่อไปเพื่อแก้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันต่อเลยดีกว่าครับในตอนนี้ตัวหนังก็จะเปิดเรื่องมาที่บ๊อบหลังจากที่เขาได้หนีรอดออกมาจากคุกแล้วบ๊อบเขาก็ได้มาหาซื้อของที่จำเป็นที่ร้านค้าแห่งหนึ่งแต่ระหว่างที่บ๊อบกำลังเลือกซื้อของอยู่ดูเหมือนว่าหญิงสาวที่เป็นเจ้าของร้านก็จะจำใบหน้าของบ๊อบจากข่าวในทีวีได้เธอก็เลยพยายามจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจัดการกับบ๊อบทว่าบ๊อบที่รู้ทันเขาก็ได้เข้ามาขัดขวางไว้ซะก่อนและถึงแม้ว่าสามีของหญิงสาวคนนี้เขาก็ได้ถือปืนลูกซองเข้ามาพร้อมกับขู่ให้บ๊อบปล่อยภรรยาของเขาซะแต่แล้วด้วยฝีมือของมือ sniper ที่เก่งกาจที่สุดบ๊อบเขาก็สามารถแย่งปืนมาจากชายคนนี้ได้อย่างง่ายดายซึ่งหลังจากที่บ๊อบเขาแย่งปืนมาได้บ๊อบเขาก็เลือกไม่ได้ทำอะไรเนื่องจากเขาเพียงแค่ต้องการสิ่งของที่จำเป็นออกไปแค่นั้นต่อมาตัวหนังก็จะตัดภาพมาที่จอห์นสันซึ่งเขาก็กำลังจะเดินทางไปทำงานทว่าก่อนที่จอห์นสันเขาจะเปิดประตูขึ้นรถปรากฏว่าก็ได้มีชายคนหนึ่งโทรเข้ามาหาเขาแถมคนที่โทรมาหาจอห์นสันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะว่าชายคนนั้นก็คือบ๊อบที่กำลังเล็งปืนไปที่จอห์นสันอยู่นั่นเองแต่ถึงแม้ว่าบ๊อบเขาจะสามารถลั่นไกจัดการกับจอห์นสันได้ทุกเมื่อทางฝั่งพระเอกของเราก็ไม่ได้ตัดสินใจลงมือในตอนนี้จากเรื่องที่เกิดขึ้นบ๊อบเขาก็รู้ดีว่าจูลี่กับลูกสาวของเขาต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆบ๊อบเขาเลยเลือกที่จะพูดขู่จอห์นสันไปว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับจูลี่ขึ้นมาในตอนนั้นเขาก็จะเป็นคนลงมือสังหารจอห์นสันด้วยตัวเองรวมถึงมันก็ยังมีอีกเหตุผลที่บ๊อบเขาไม่เลือกจัดการกับจอห์นสันในตอนนี้และนั่นก็คือเรื่องที่บ๊อบเขาต้องการลากคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดมาจัดการด้วยตัวเองพอพูดจบบ๊อบเขาก็ได้ยิงไปที่แก้วกาแฟของจอห์นสันเพื่อเป็นการบอกกับจอห์นสันว่าตัวเขาสามารถจัดการกับจอห์นสันได้ทุกเมื่อส่วนทางฝั่งจอห์นสันหลังจากที่เขาถูกลูบคมมาขนาดนี้จอห์นสันเขาก็ได้นำเรื่องของบ๊อบมาประชุมกับ เอฟ บี ไอ โดยที่เขาก็ได้ให้ข้อมูลที่จำเป็นของบ๊อบทั้งหมดไปเพื่อให้ทาง เอฟ บี ไอ ตามจับตัวบ๊อบให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองและก็ไม่ใช่แค่ เอฟ บี ไอ เท่านั้นที่กำลังตามหาตัวบ๊อบอยู่เนื่องจากจอห์นสันเขาก็ได้มาประชุมกับคนของเขาซึ่งจอห์นสันเขาก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดยังหาตัวบ๊อบไม่เจอเขาก็จะใช้จูลี่และลูกสาวของบ๊อบเป็นเหยื่อล่อซึ่งจอห์นสันเขาก็มั่นใจว่าถ้าเกิดใช้วิธีนี้บ๊อบต้องเผยตัวมาแน่ๆแต่ยังไงซะเขาก็จะเลือกใช้วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายอยู่ดีส่วนทางฝั่งบ๊อบในระหว่างที่จอห์นสันกำลังตามหาตัวเขาไว้ควักบ๊อบเขาก็ได้ใช้เวลานี้ทำการรักษาตัวเองแล้วก็ฝึกซ้อมฝีมือรวมถึงเขาก็ได้จัดหาสิ่งของที่จำเป็นทุกอย่างสำหรับแผนการของเขาและพอบ๊อบเขาเตรียมตัวทุกอย่างจนเสร็จในตอนที่จูลี่ภรรยาของเขามาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตถึงแม้ว่าจะมีคนของ เอฟ บี ไอ คอยจับตาดูจูลี่อยู่ตลอดแต่ด้วย skill การแฝงตัวของบ๊อบพระเอกของเราก็ได้หาจังหวะติดต่อกับจูลี่จนได้ ซึ่งในตอนแรกที่บ๊อบได้โทรมาหาจูลี่บ๊อบที่กำลังจับตาดูจูลี่อยู่เขาก็ได้บอกให้จูลี่คอยระวังคนของ เอฟ บี ไอ ที่กำลังสะกดรอยตามเธอและในระหว่างที่จูลี่กำลังเดินคุยโทรศัพท์กับเขาในซูเปอร์มาร์เก็ตปรากฏว่าก็ได้มีใครบางคนเดินมาชนจูลี่เข้าทำให้กาแฟที่เธอถือมาด้วยหกเลอะเทอะเต็มไปหมดจูลี่เธอก็เลยเดินไปล้างตัวที่ห้องน้ำแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันก็จะเป็นฝีมือของบ๊อบเพราะว่าบ๊อบเขาก็ได้มายืนรอจูลี่อยู่ในห้องน้ำก่อนแล้วพอทั้งสองคนได้กลับมาเจอกันทั้งคู่ก็ต่างดีใจกันมากๆทว่าด้วยความที่บ๊อบเขาก็รู้ดีว่าจอห์นสันต้องรู้แน่ๆว่าเขาอยู่ที่นี่เมื่อไม่มีเวลาให้คุยกันมากบ๊อบเขาก็ได้บอกกับจูลี่ไปว่าเขาจะปกป้องจูลี่กับแมรี่เองรวมถึงเขาก็จะหาทางพาทั้งสองคนออกนอกประเทศให้ได้ด้วยนับตั้งแต่ตอนนี้บ๊อบเขาจะทำสิ่งที่เขาถนัดที่สุดซึ่งนั่นก็คือการตามล่ามือปืนตัวจริงมารับโทษให้ได้และก่อนที่บ๊อบเขาจะจากไปบ๊อบเขาก็ได้บอกให้จูลี่ฝากบอกแมรี่ลูกสาวของเขาว่าต่อให้จะมีอะไรเกิดขึ้นให้นึกถึงชื่อของมูซาคาลาเอาไว้หลังจากนั้นบ๊อบเขาก็ได้ออกจากห้องน้ำนี้ไปก่อนที่คนของจอห์นสันจะเปิดประตูเข้ามาพอดีพอบ๊อบออกไปแล้วโชคดีที่เขาได้บังเอิญเจอกับตำรวจคนหนึ่งเข้าบ๊อบเขาก็เลยลงมือจัดการในตำรวจคนที่ว่าจนอยู่หมัดหลังจากนั้นบ๊อบก็ได้หยิบวิทยุของทางตำรวจติดมือไปด้วยซึ่งเขาก็ได้ฟังแผนการของทางตำรวจที่กำลังบุกมาที่นี่ทำให้บ๊อบเขาสามารถหาทางหลบหนีพวกตำรวจไปได้อย่างปลอดภัยนั่นเองต่อมาบ๊อบเขาก็ได้โทรติดต่อไปหาแคสเปอร์ตามที่อเล็กซานเดอร์ได้บอกเอาไว้โดยที่บ๊อบก็ได้ขอร้องให้แคสเปอร์หาทางพาจูลี่กับแมรี่ออกไปนอกประเทศทว่าพอแคสเปอร์รู้ว่าคนที่กำลังพูดสายอยู่คือบ๊อบชายที่เพิ่งจะลงมือสังหารประธานาธิบดีไปเธอเองก็เกิดเล่นราคากับงานนี้ขึ้นมาเนื่องจากมันก็เป็นงานที่เสี่ยงอันตรายสำหรับเธอมากๆทำเอาบ๊อบเขาหัวเสียสุดๆไปเลยที่แคสเปอร์เป็นแบบนี้หลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพมาที่นาดีนโดยก่อนหน้านี้จูลี่ที่ได้เจอกับนาดีนเธอก็ได้บอกให้นาดีนลองตรวจสอบไคลทิมอนตำรวจผู้เป็นฮีโร่ที่เจอบ๊อบในตอนที่กำลังลงมือจากคำพูดของจูลี่ในตอนนั้นนาดีนเธอก็เลยลองมาตรวจสอบทิมอนตามที่จูลี่บอกซึ่งเธอก็ได้มาหาทิมอนในตอนที่ทิมอนกำลังนั่งดื่มอยู่ที่บาร์ส่วนทางด้านทิมอนเขาเองก็กำลังโอ้อวดเรื่องที่เขาเป็นฮีโร่ในการจับตัวบ๊อบนาดีนเธอก็เลยใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ทำทีเข้ามาคุยกับทิมอนแถมเธอก็ยังได้หลอกถามทิมอนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยแต่แล้วหลังจากที่ทิมอนได้เล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่เขารู้ว่าบ๊อบอยู่ตรงไหนมันคงเป็นเพราะว่า sense ตำรวจของเขารวมถึงทิมอนเขาก็ยังได้พูดโอ้อวดไปต่างๆนานานาดีนเธอเลยรู้ได้ทันทีว่าชายที่เป็นเพียงแค่ตำรวจสายตรวจธรรมดาคนนี้ยังไงเขาคงไม่มีทางขึ้นไปจับตัวบ๊อบได้แน่ๆไม่หนำซ้ำวันนั้นทิมอนก็ยังไม่ได้เข้าเวรมันจึงไม่มีเรื่องอะไรที่จะทำให้เขาไปที่นั่นได้เลยด้วยพอพูดจบนาดีนเธอก็ได้หยิบบัตร เอฟ บี ไอ ของตัวเองออกมาให้ทิมอนดูพร้อมกับบอกไปว่าเธอเริ่มสงสัยในตัวของทิมอนแล้วนาดีนเธอพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้ทิมอนบอกความจริงมาดีกว่าแต่ทางฝั่งทิมอนที่กำลังหัวเสียจัดเขาก็ได้บอกกับนาดีนไปว่าเธอไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นอยู่กับใครหลังจากนั้นทิมอนก็ได้เดินออกไปจากร้านด้วยท่าทีที่โกรธเกรี้ยวสุดๆไปเลยถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่บ๊อบอีกครั้งซึ่งบ๊อบในตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาที่ศูนย์การแพทย์ทหารผ่านศึกโดยที่บ๊อบเขาก็ตั้งใจมาหาบิ๊กรอนเพื่อนของเขาที่ทำงานที่นี่พอทั้งสองได้เจอกันบ๊อบก็ได้ขอร้องให้บิ๊กรอนหาอุปกรณ์บางอย่างอะไรให้กับเขาทว่าบิ๊กรอนที่รู้ข่าวการสังหารประธานาธิบดีของบ๊อบถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้บ๊อบเขาจะเป็นทหารที่น่านับถือสักแค่ไหน แต่ในเมื่อบ๊อบเขาเลือกลงมือทำแบบนั้นลงไปแล้วบิ๊กรอนเขาก็ไม่สามารถทำใจช่วยเหลือบ๊อบได้แต่เห็นต่อความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมานานบิ๊กรอนเขาก็ใช้เวลาห้านาทีที่จะให้บ๊อบหนีไปจากที่นี่ทางด้านบ๊อบโดยความที่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยต้องจำใจเดินออกมาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตามมาจับตัวเขาแต่แล้วก่อนที่บ๊อบเขาจะเดินจากไปปรากฏว่าบิ๊กรอนที่ได้กลับไปครุ่นคิดสุดท้ายเขาก็ได้ตัดสินใจวิ่งมาหาบ๊อบและเอาของที่บ๊อบต้องการมาให้โดยที่บิ๊กรอนก็คิดว่าสิ่งนี้มันคงจะพอตอบแทนกับชีวิตที่บ๊อบเขาเคยช่วยเอาไว้ทำให้สุดท้ายบ๊อบเขาก็ได้สิ่งของที่เขาต้องการไปจนได้อีกทั้งถึงแม้จะมีตำรวจมากมายมาดักรอจับบ๊อบที่ด้านหน้าศูนย์วิจัยแต่ในท้ายที่สุดบ๊อบก็สามารถใช้ไหวพริบของเขาหลอกล่อพวกตำรวจที่ตั้งด่านอยู่จนสามารถหนีออกมาได้อย่างลอยนวลอีกครั้งหลังจากนั้นบ๊อบเขาก็ได้เลือกติดต่อไปหานาดีนเนื่องจากก่อนหน้านี้จูลี่ก็เคยบอกกับเขาว่าตำรวจหญิงคนนี้คงพอไว้ใจได้อยู่เขาเลยโทรมาถามนาดีนว่าลองสืบเรื่องของทิมมอนดูหรือยังเพราะว่าความจริงแล้วในตอนที่เกิดเรื่องทิมมอนก็ไม่ใช่คนยิงบ๊อบแต่ในระหว่างที่คุยกันพอบ๊อบรู้ว่าทางฝั่งนาดีนพยายามจะแกะรอยตำแหน่งเขาอยู่พระเอกของเราก็เลือกที่จะตัดสายทิ้งทำให้ทางฝั่ง เอฟ บี ไอ ก็ยังไม่รู้ว่าบ๊อบเขาโทรมาจากที่ไหนกันแน่ส่วนทางฝั่งทิมมอนด้วยความที่เขาก็คุยโวเรื่องของบ๊อบมากเกินไปแล้วจอห์นสันที่คิดว่าเขาอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามขึ้นมาก็ได้เขาก็เลยส่งให้แจ็คมาจัดการกับทิมมอนโดยที่แจ็คเขาก็จัดฉากให้เหมือนกับว่าทิมมอนทำการปลิดชีพตัวเองและไม่ว่าทิมมอนเขาจะพยายามร้องขอชีวิตขนาดไหนสุดท้ายทิมมอนก็ได้ถูกแจ็คจัดการลงไปจากเหตุการณ์นี้หลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดสลับกลับมาที่นาดีนในตอนที่เธอกลับมาถึงบ้านโดยในตอนที่เธอกลับมาถึงเธอก็ได้เจอเข้ากับบ๊อบลีสแวกเกอร์ที่กำลังนั่งรอเธออยู่รวมถึงในมือของบ๊อบก็ยังมีปืนของเธอที่ซ่อนเอาไว้ด้วยทำให้นาดีนเธอต้องจำใจนั่งคุยกับบ๊อบถึงแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจมากนักทางฝั่งบ๊อบพระเอกของเราก็ได้อธิบายทุกอย่างให้กับนาดีนเข้าใจโดยที่บ๊อบก็ได้บอกไปว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดคือจอห์นสันซึ่งถึงแม้ว่าบ๊อบเขาจะยังไม่รู้ว่าทำไมจอห์นสันถึงต้องทำแบบนี้แต่เขาก็พอรู้ว่าก่อนหน้านี้ทางฝั่งของรัสเซียมีนักข่าวคนหนึ่งที่กำลังตีพิมพ์เรื่องการลอบสังหารอยู่แต่จู่ๆเธอก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องของนักข่าวคนนี้คงจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพวกรัสเซียจนทำให้ทางฝั่งรัสเซียต้องยืมมือคนจากอเมริกาอย่างบ๊อบโดยที่พวกเขาก็ติดต่อผ่านคนระดับสูงในรัฐบาลและสุดท้ายเรื่องราวมันก็เลยเถิดจนทำให้บ๊อบกลายมาเป็นฆาตกรแบบนี้ซึ่งบ๊อบเขาก็ตั้งใจจะบอกกับนาดีนว่าตัวเขาเองก็เป็นผู้บริสุทธิ์ทว่านาดีนเธอก็ได้พูดสวนกลับมาว่าเธอต้องการหลักฐานที่มันมากกว่านี้บ๊อบที่เห็นว่านาดีนคงช่วยอะไรไม่ได้พระเอกของเราก็ได้เดินออกไปและก่อนจะออกไปบ๊อบก็ได้บอกกับนาดีนไปด้วยว่าเขานี่แหละคือหลักฐานที่มีชีวิตซึ่งไม่ว่ายังไงบ๊อบเขาก็จะหาทางเปิดโปงเจ้าพวกนั้นให้ได้หลังจากที่คุยกับนาดีนเสร็จบ๊อบเขาก็กลับมาเตรียมสิ่งของที่จำเป็นสำหรับแผนการของเขาส่วนทางด้านนาดีนเธอก็ได้มาหาจอห์นสันเพื่อถามเกี่ยวกับเรื่องของคารินานักข่าวสาวชาวรัสเซียที่เธอรู้มาจากบ๊อบพอจอห์นสันถูกนาดีนถามแบบนี้เขาเองก็ตกใจอยู่ไม่น้อยแต่จอห์นสันก็ได้ตอบปัดๆไปว่าเขาคุยกับเธอมาแล้วและคารินาเธอก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องพวกนี้นั่นเลยทำให้นาดีนที่เห็นท่าทีของจอห์นสันเธอก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาว่ามันต้องเป็นอย่างที่บ๊อบบอกแน่ๆแต่ในตอนนี้เธอก็ยังทำอะไรไม่ได้เธอเลยต้องกลับไปก่อนถ้าตัดภาพสลับกลับไปที่บ๊อบตัวบ๊อบเขาได้ลงมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแถวๆที่เขากบดานอยู่และก็เป็นอย่างเช่นเคยหญิงสาวที่เป็นเจ้าของร้านเธอก็จำใบหน้าของบ๊อบได้ เธอก็เลยได้โทรแจ้งตำรวจเลยทำให้ทาง เอฟ บี ไอ ได้รู้ตำแหน่งของบ๊อบแล้วทว่าก่อนที่ทาง เอฟ บี ไอ จะพากันบุกมาทางฝั่งจอห์นสันที่ต้องการจัดการกับบ๊อบก่อนที่ เอฟ บี ไอ จะได้ตัวเข้าไปจอห์นสันเขาก็พยายามหาเรื่องถ่วงเวลา เอฟ บี ไอ เอาไว้โดยที่เขาก็อ้างว่าบ๊อบเป็นคนที่อันตรายมากๆจอห์นสันเลยอยากจะตรวจสอบดูก่อนว่าที่นั่นบ๊อบมีเพื่อนหรือว่าที่กบดานอยู่หรือเปล่าและในระหว่างที่ เอฟ บี ไอ กำลังตรวจสอบข้อมูลตามที่จอห์นสันได้บอกไปจอห์นสันเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้โทรไปบอกให้แจ็คเตรียมตัวไว้ส่วนตัวเขาก็ได้รีบขับรถบึ่งมาหาจูลี่ซึ่งจอห์นสันก็ได้เค้นถามจูลี่ว่าบ๊อบเขามีเหตุผลอะไรที่ไปปรากฏตัวอยู่แถวนั้นและจะทำยังไงถึงจะตามหาตัวบ๊อบเจอได้ในตอนแรกจูลี่เธอก็ไม่ยอมบอกแต่พอจอห์นสันได้พูดขู่ไปถึงแมรี่ลูกสาวของเธอสุดท้ายจูลี่ก็ยอมบอกว่าบ๊อบเขามีเพื่อนที่มีชื่อว่าเอริกอยู่และที่เทือกเขาเบเกอร์ที่บ๊อบเขาปรากฏตัวขึ้นมาที่นั่นบ๊อบเขาก็มีกระท่อมหลังหนึ่งอยู่ด้วยทำให้หลังจากที่จอห์นสันเขาได้รู้เรื่องนี้จอห์นสันเขาก็ได้ติดต่อไปให้แจ็คล่วงหน้าไปจัดการกับบ๊อบที่กระท่อมหลังนั้นก่อนได้เลยแต่ทว่าในตอนที่แจ็คเขามาถึงบนเทือกเขาแห่งนี้มันก็เงียบสงัดมากๆอีกทั้งพื้นที่ทั้งหมดมันก็ยังเหมาะกับการซุ่มยิงของบ๊อบด้วยแจ็คที่รู้ดีว่ามันอันตรายเกินไปเขาก็เลยโทรกลับไปบอกจอห์นสันว่าเขาคงทำอะไรไม่ได้ส่วนจอห์นสันที่ถึงแม้ว่าแจ็คจะยังตามหาตัวบ๊อบไม่เจอแต่เขาก็ได้บุกมาที่นี่พร้อมกับคนของ เอฟ บี ไอ แล้วเหมือนกันในตอนที่มาถึงปรากฏว่ากระท่อมที่บ๊อบกบดานอยู่มันก็เงียบสงัดตามที่แจ็คบอกจริงๆและพอพวกของจอห์นสันได้บุกเข้าไปปรากฏว่าบ๊อบเขาก็ไม่ได้อยู่ในนั้นซึ่งความจริงแล้วบ๊อบเขาก็ซุ่มรออยู่ด้านนอกและทันทีที่ได้โอกาสบ๊อบเขาก็ได้เปิดฉากยิงมาใส่พวกของจอห์นสันก่อนเลยแต่ในระหว่างที่บ๊อบกำลังกระหน่ำยิงใส่พวก เอฟ บี ไอ ปรากฏว่าจอห์นสันก็ได้คว้าปืนที่อยู่ภายในกระท่อมยิงสวนมาทางบ๊อบที่กำลังซุ่มยิงอยู่และในตอนที่จอห์นสันลั่นไกสวนกลับมามันก็ได้เกิดระเบิดอย่างรุนแรงในตำแหน่งที่บ๊อบเขายิงมาก่อนหน้านี้แถมในตอนที่จอห์นสันกับทาง เอฟ บี ไอ เดินมาดูสภาพของบ๊อบพวกเขาก็เจอทั้งเส้นผมเศษกะโหลกแล้วก็สะโพกไทเทเนียมที่บ๊อบเขาเคยผ่าตัดมาก่อนหน้านี้โดยที่สะโพกไทเทเนียมมันก็เป็น serial number ของบ๊อบจริงๆนั่นเลยหมายความว่าบ๊อบเขาได้ถูกจอห์นสันจัดการลงไปแล้วนั่นเองแต่แล้วหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างมันจบลงระหว่างที่นาดีนเธอกำลังดูหลักฐานที่อยู่ภายในกระท่อมปรากฏว่าก็ได้มีใครบางคนโทรมาเธอซึ่งปลายสายเขาก็คือบ๊อบพระเอกของเราที่ยังไม่ได้ตายและบ๊อบก็ได้บอกกับนาดีนไปว่าเขาไว้ใจเธอได้ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดนาดีนยังไม่ยอมเชื่อใจเขาเธอจะไปบอกคนอื่นก็ได้ว่าเขายังไม่ตายหรืออีกทางหนึ่งก็คือปล่อยให้บ๊อบทำตามทางของเขาหลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพไปในตอนอดีตที่บ๊อบกับดอนนี่กำลังปฏิบัติภารกิจกันอยู่โดยพวกเขาก็กำลังดูลาดเลาให้กับขบวนรถของกองทัพที่กำลังจะแล่นผ่านเข้ามาในเมืองนี้ทว่าในตอนที่ขบวนรถมาถึงจู่ๆก็ได้มีบุคคลน่าสงสัยปรากฏตัวขึ้นมาที่หน้าต่างฝั่งตรงข้ามอีกทั้งก็ยังมีพวกศัตรูที่รู้ตำแหน่งของบ๊อบและดอนนี่กำลังบุกขึ้นมาอีกและในสถานการณ์แบบนี้ความจริงแล้วบ๊อบเขาควรจะออกมาจากตำแหน่งและหาทางหนีเอาตัวรอดแต่บ๊อบที่กลัวว่าชายคนก่อนหน้าที่ปรากฏตัวขึ้นมาจะเป็นอันตรายต่อขบวนรถเขาก็เลยบอกให้ดอนนี่พยายามยันพวกศัตรูเอาไว้ส่วนบ๊อบเขาก็ยังคงนอนเล็งไปที่ตำแหน่งเดิมต่อไป ซึ่งในระหว่างที่เอริกกำลังถูกพวกศัตรูโจมตีอย่างหนักหน่วงในที่สุดชายคนที่บ๊อบสงสัยก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับ อาร์ พี จี ในมือบ๊อบที่เฝ้าดูอยู่เขาเลยสามารถจัดการกับชายคนนั้นก่อนที่เขาจะยิง อาร์ พี จี ไปที่ขบวนรถที่กำลังแล่นผ่านมาหลังจากนั้นบ๊อบเขาก็ได้วิ่งลงไปช่วยดอนนี่ในตอนที่กำลังแย่นั่นเลยทำให้พวกเขาทั้งคู่สามารถฝ่าพวกศัตรูและกลับมาที่ฐานได้อย่างปลอดภัยแถมบ๊อบเขาก็ยังช่วยขบวนรถจากการถูกลอบโจมตีได้ด้วยแต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นบ๊อบเขาก็ได้ขัดขืนคำสั่งของจอห์นสันที่สั่งให้เขาถอยจอห์นสันเขาเลยสั่งลงโทษพระเอกของเราไปยกใหญ่เพื่อไม่ให้มีการขัดขืนคำสั่งแบบนี้เกิดขึ้นอีกทว่าที่จริงจอห์นสันก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นแต่เขาที่เป็นหัวหน้าก็ต้องจำเป็นสั่งลงโทษลูกน้องเพราะว่าบ๊อบก็ขัดขืนคำสั่งของเขาเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีใครเอาเยี่ยงอย่างเหมือนบ๊อบนั่นเองในระหว่างที่บ๊อบกำลังนั่งขัดวิทยุตามคำสั่งของจอห์นสันจอห์นสันที่รู้สึกผิดก็ได้นำเหล้ามานั่งดื่มกับบ๊อบและดูเหมือนว่าจอห์นสันเขาก็จะห่วงในความปลอดภัยของบ๊อบอยู่ไม่น้อยเนื่องจากมือ sniper ที่มีฝีมือขนาดบ๊อบน่ะหาตัวจับยากถ้าเกิดกองทัพต้องสูญเสียบ๊อบไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคงไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพวกเขารวมถึงตัวจูลี่แน่ๆทางด้านบ๊อบที่ได้ฟังเหตุผลของจอห์นสันพระเอกของเราก็เข้าใจซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างบ๊อบกับจอห์นสันพวกเขาจะสนิทสนมกันอยู่ไม่น้อยทว่าพอตัดมาในตอนปัจจุบันปรากฏว่าเหตุการณ์มันก็ได้กลับตาลปัตรจอห์นสันที่เคยสนิทและหวังดีกับบ๊อบมาในตอนนี้เขากลับหักหลังเพื่อนของตัวเองขณะที่จูลี่เธอต้องทนจัดงานศพของสามีที่เพิ่งจะถูกจอห์นสันฆ่าตายไปเลยด้วยส่วนทางฝั่งจอห์นสันและดิมิทรีที่รับงานมาจากพวกรัสเซียในระหว่างที่พวกเขากำลังจับตาดูงานศพของบ๊อบลีสแวกเกอร์อยู่จากหลักฐานของบ๊อบทั้งหมดที่พวกเขาเจอในที่เกิดเหตุต่อให้ทั้งหมดมันจะเป็นการจัดฉากของบ๊อบและบ๊อบไม่ได้ตายจริงก็ตามทว่าทางรัสเซียก็เชื่อเรื่องนี้ไปแล้วหมายความว่างานที่พวกเขาต้องจัดการกับบ๊อบมันได้เสร็จสิ้นไปแล้วนั่นเองแต่ยังไงซะก็ยังมีพยานคนหนึ่งที่ยังเหลือรอดอยู่และเธอคนนั้นก็คือแม่ของดอนนี่ที่บ๊อบไปขอความช่วยเหลือดิมิทรีเขาเลยบอกให้จอห์นสันไปจัดการกับเธอซะทำเอาจอห์นสันเขาแทบจะรับไม่ได้กับเรื่องนี้แต่ในเมื่อเรื่องมันก็เลยเถิดมามากขนาดนี้แล้วจอห์นสันเขาก็เลยต้องจำใจทำตามสิ่งที่ดิมิทรีสั่งมาหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้เล่าย้อนกลับมาในอดีตอีกครั้งโดยในตอนนี้เองจอห์นสันเขาก็ได้ข้อมูลของมุลเลาะอับดุลผู้บัญชาการคนหนึ่งของตาลีบันซึ่งเจ้ามุลเลาะคนนี้ทางกองทัพก็ต้องการตัวมากๆทว่าจากข่าวกรองที่ได้มาเจ้ามุลเลาะมันก็กำลังซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านมูซาคาลาและด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นมิตรกับพวกเขาจอห์นสันที่อยากเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุดในวันพรุ่งนี้จอห์นสันก็เลยตั้งใจจะพาทีมไปเจรจากับหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อที่ว่าทางหมู่บ้านจะยอมส่งตัวมุลเลาะมาให้พวกเขาแบบดีๆแต่ยังไงซะก่อนจะถึงเวลานั้นพวกเขาก็จำเป็นต้องส่งคนไปดูลาดเลาก่อนจอห์นสันก็เลยบอกให้บ๊อบกับดอนนี่ล่วงหน้ากันไปก่อนในคืนนี้บ๊อบกับดอนนี่ก็ต้องคอยสอดส่องว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรไหมและพอถึงเวลาเจรจาบ๊อบก็ต้องเป็นคนคุ้มกันพวกเขาจากตำแหน่งซุ่มยิงซึ่งถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติจากแผนของพวกเขาขึ้นมาจอห์นสันเขาก็อนุญาตให้บ๊อบลงมือได้เลยส่วนทางด้านจอห์นสันดูเหมือนว่าจะมีคนจาก ซี ไอ เอ คนหนึ่งมารอเจอเขาและชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะว่าเขาก็คือดิมิทรีนั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าดิมิทรีเขาน่าจะต้องการตัวมุลเลาะอับดุลเป้าหมายของพวกจอห์นสันที่กำลังจะไปจัดการในวันพรุ่งนี้และดิมิทรีก็ต้องการให้จอห์นสันส่งตัวมุลเลาะให้กับเขาแถมยังให้รายงานกับกองทัพว่ามุลเลาะได้ถูกจัดการไปแล้วด้วยทว่าจอห์นสันในตอนนี้ที่ยังคงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของเขาอยู่จอห์นสันก็ได้เลือกตอบปฏิเสธข้อเสนอของดิมิทรีไป แต่แล้วพอจอห์นสันได้ถูกดิมิทรีหว่านล้อมไปต่างๆนานาเขาไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรจอห์นสันเขาก็ได้เลือกทำตามสิ่งที่ดิมิทรีขอหลังจากนั้นระหว่างที่บ๊อบกับดอนนี่กำลังเตรียมตัวจอห์นสันก็ได้เอาตำแหน่งซุ่มยิงของพวกเขาทั้งสองคนมาให้ซึ่งพอบ๊อบได้เห็นเขาก็รู้ได้ทันทีว่าตำแหน่งนี้มันห่วยแตกมากๆบ๊อบกับดอนนี่ก็เลยแย้งจอห์นสันไปว่าตำแหน่งนี้มันไม่เห็นอะไรเลยแต่ปรากฏว่าจอห์นสันเขาก็ไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นนั่นเลยทำให้บ๊อบกับดอนนี่ต้องเดินทางไปยังตำแหน่งที่จอห์นสันบอกเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถขัดขืนคำสั่งของจอห์นสันได้นั่นเองตัดภาพกลับมาในตอนปัจจุบันทางด้านจอห์นสันเขาก็ได้มาหาแม่ของดอนนี่ที่บ้านและทันทีที่แม่ของดอนนี่ได้เห็นจอห์นสันดูเหมือนว่าเธอก็จะรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้นกับเธอทว่าเธอเองก็ได้ยอมรับความตายที่เดินทางมาถึงหน้าเธอแล้วตัวจอห์นสันที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากทำแต่สุดท้ายเขาก็ต้องลงมือสังหารแม่ของดอนนี่ด้วยตัวเองและพอจบเหตุการณ์ของจอห์นสันตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนอดีตอีกครั้งโดยก็เป็นเวลาที่บ๊อบกับดอนนี่กำลังดูลาดเลาที่หมู่บ้านมูซาคาลาอยู่ทว่าตำแหน่งที่พวกเขามาซุ่มสังเกตการณ์มันก็เป็นมุมอับที่ไม่สามารถมองเห็นด้านในหมู่บ้านได้เลยบ๊อบกับดอนนี่ก็เลยคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ยังไงซะพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนั่นเลยทำให้บ๊อบกับดอนนี่ยังคงต้องเฝ้าอยู่ตรงจุดนี้ต่อไปจนกระทั่งเวลามันได้ล่วงเลยมาถึงตอนเช้าซึ่งทางฝั่งจอห์นสันเขาก็ได้พาทีมมาเจรจากับหัวหน้าหมู่บ้านตามแผนแต่แล้วระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเจรจากันอยู่สุดท้ายก็เป็นทางฝั่งของจอห์นสันเองที่ถูกหักหลังเนื่องจากทหารที่พาเขามาที่นี่เขาก็เป็นคนของมุลเลาะอับดุลนั่นเองมิหนำซ้ำพวกนี้ยังรู้ตำแหน่งที่บ๊อบกับดอนนี่ซ่อนตัวอยู่ทำให้ในตอนที่ความจริงถูกเปิดเผยพวกมันก็ได้ยิง อาร์ พี จี ไปใส่ตำแหน่งที่บ๊อบกับดอนนี่ซ่อนตัวอยู่แถมหลังจากนั้นไม่นานมุลเลาะเขาก็ได้ออกมาเตรียมตัวจัดการกับจอห์นสันด้วยทว่าก่อนที่ชีวิตของจอห์นสันจะจบลงจู่ๆบ๊อบกับดอนนี่ที่ตัดสินใจย้ายตำแหน่งมาก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้เปิดฉากยิงใส่มุลเลาะที่กำลังจะจัดการกับจอห์นสันรวมถึงบรรดาลูกน้องของมุลเลาะที่ยืนอยู่รอบๆด้วยนั่นเลยเปิดโอกาสให้จอห์นสันสามารถจับกุมตัวทหารที่หักหลังเขาและก็สามารถพาทีมถอนกำลังกลับมาได้อย่างปลอดภัยพอจอห์นสันกลับมาถึงฐานทัพจอห์นสันเขาก็ได้มาหาดิมิทรีที่กำลังรอเขาอยู่ซึ่งทางฝั่งของดิมิทรีดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยมีหนำซ้ำเขายังบอกกับจอห์นสันไปด้วยว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่การทดสอบความเป็นผู้นำของจอห์นสันเท่านั้นและปรากฏว่าจอห์นสันก็สอบตกเนื่องจากถึงแม้ว่าภารกิจจะสำเร็จแต่บ๊อบกับดอนนี่ที่เป็นลูกน้องพวกเขาก็เลือกที่จะไม่เชื่อฟังคำสั่งของจอห์นสันหมายความว่าจอห์นสันเขาไร้ซึ่งภาวะความเป็นผู้นำนั่นเองทว่าถึงแม้จอห์นสันเขาจะสอบตกและอีกไม่นานจอห์นสันคงถูกสั่งปลดออกจากการเป็นหัวหน้าแน่ๆแต่ทางฝั่งดิมิทรีก็อยากชวนจอห์นสันไปทำงานด้วยอีกทั้งดิมิทรีก็ยังบอกมาอีกว่าการไปทำงานกับเขาจอห์นสันจะได้เข้ามาอยู่กับการตัดสินใจของผู้มีอำนาจจริงๆนั่นเลยทำให้สุดท้ายจอห์นสันที่คิดว่าทางนี้คงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเขาก็เลยได้ตอบตกลงรับข้อเสนอของดิมิทรีจนกระทั่งเหตุการณ์มันได้ล่วงเลยมาถึงตอนปัจจุบันนั่นเองหลังจากที่จอห์นสันได้จัดการกับแม่ของดอนนี่ไปแล้วโดยความที่เขาก็ผ่านเรื่องที่หนักหนามามากมายจอห์นสันเขาก็ได้กลับมาพักที่บ้านของตัวเองและเขาก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปที่มีภรรยารออยู่ที่บ้านซึ่งภรรยาของจอห์นสันที่ไม่รู้ว่าสามีตัวเองทำอะไรมาเธอก็ได้เข้ามาปลอบจอห์นสันที่กำลังเหนื่อยเหมือนกับทุกที ส่วนอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของนาดีนและแจ็คก่อนหน้านี้แจ็คเขาก็ได้เอาเรื่องคดีต่างๆมาคุยกับนาดีนจนทำให้ทั้งสองคนสนิทสนมกันขึ้นมาและด้วยความที่แจ็คเขาก็เอาเรื่องข้อมูลเป็นเหยื่อล่อแจ็คเขาก็เลยสามารถหลอกให้นาดีนมากินกาแฟกับเขาได้ทางด้านนาดีนถึงแม้ว่าหลังจากที่นั่งคุยกันไปสักพักเธอจะจับได้ถึงเหตุผลที่แจ็คเข้ามาหาเธอคงเป็นเพราะว่าแจ็คตั้งใจจะขุดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีความในอดีตที่นาดีนเธอใช้ความรุนแรงกับผู้ต้องหาเกินเหตุและเหตุผลที่แจ็คต้องทำถึงขนาดนี้นั่นก็คงเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจอยากจะเขี่ยให้นาดีนหลุดออกจากแผนกสืบสวนของ เอฟ บี ไอ นั่นเองทว่าในตอนที่นาดีนเธอกลับมาขึ้นรถเธอที่เพิ่งจะดื่มกาแฟที่แจ็คเขาได้วางยาเอาไว้สติของเธอมันก็ได้เริ่มเลือนลางหายไปจนทำให้แจ็คได้จับตัวเธอกลับมาที่บ้านของตัวเองและแจ็คเขาก็ตั้งใจจะปิดปากนาดีนโดยทำให้เหมือนกับนาดีนเป็นโรคซึมเศร้าและใช้ยาเกินขนาดแต่ก่อนที่แจ็คเขาจะลงมือจัดการทุกอย่างจนเสร็จปรากฏว่าบ๊อบเขาก็ได้โผล่เข้ามาเล่นงานแจ็คนั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่ได้เข้ามาต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยที่ทั้งสองฝ่ายก็ต่างห้ำหั่นกันโดยไม่มีใครยอมใครทว่าสุดท้ายบ๊อบเขาก็พลาดท่ากำลังจะถูกแจ็คจัดการแต่นาดีนที่สติเลือนลางสุดๆเธอก็ได้หยิบปืนขึ้นมาจ่อไปที่แจ็คทำให้แจ็คเขาตัดสินใจวิ่งหนีไปจากที่นี่ก่อนที่เขาจะลงมือจัดการกับบ๊อบได้สุดท้ายหลังจากที่แจ็คจากไปแล้วบ๊อบกับนาดีนก็ได้มานั่งคุยกันและจากที่พวกเขาเพิ่งผ่านความเป็นความตายกันมาในที่สุดนาดีนเธอก็เชื่อแล้วว่าสิ่งที่บ๊อบพูดออกมาเป็นความจริงทั้งหมดแต่ยังไงซะพวกมันก็รู้แล้วว่าตอนนี้บ๊อบยังรอดอยู่ซึ่งอีกไม่นานจอห์นสันต้องส่งคนมาจัดการกับบ๊อบแน่ๆและนั่นก็น่าจะรวมถึงตัวของนาดีนด้วยเมื่อเป็นแบบนี้บ๊อบเขาก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับนาดีนโดยที่เขาก็ได้บอกให้เธอกลับไปทำงานตามเดิมให้ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างนั้นบ๊อบเขาก็จะตามสืบว่าใครที่อยู่เบื้องหลังและเขาก็จะหาทางจัดการกับพวกนั้นเองในท้ายที่สุดโดยความที่นาดีนเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเธอก็เลยยอมตกลงร่วมมือกับบ๊อบหลังจากนั้นบ๊อบเขาก็จากไปพร้อมกับที่ตัวซีรีส์ในตอนนี้ก็ได้จบลงไปด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ Shooter ในตอนที่สามและตอนที่สี่ยังไงสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้และอยากดูกันต่อทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆสวัสดีครับ